โอเคต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับผมเนี่ยนะช่อง PJ The Boy นะ เราจะมารีวิว ผลทั้งหมด 4 ผลหรือว่าผลกากากเกลือๆนั่นเองนะทุกคนซึ่ง 4 ผลนี้จะมี Rocket Spin Chop แล้วก็สปริงนะครับผม จะมีทั้งหมด 4 ผลนี้เลย ก่อนจะไปชมผมรีวิว ในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมเป็น กำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปเนาะไปงั้นไป ชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองหาผ้าคลุมดีๆก่อนนะ โอเคได้แล้วนะครับ skill แรกผล Rocket นะ ถ้าเรากดค้างจะเป็นการ ง้างจรวดนะแล้วพอปล่อยไปปุ๊บก็จะปล่อยจรวดไปนะ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะ ให้มันโดนศัตรู อันนี้เรามาที่โลก3นะ เป็นผลที่ไม่ค่อยโลเกีย ถ้าโดนศัตรูก็จะเป็นแบบนี้นะแรกให้เราล็อกเป้าก่อน แล้วก็โชว์แล้วก็ยิงไปเลยนะ นี่นะทุกคนเดี๋ยวสอนอีกรอบนึงนะทุกคนไม่ต้องล็อกเป้าหรอก คือ กดที่ skill แล้วก็ไปที่ศัตรูนะก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมา skill ที่2นะ นี่นะเป็นการปล่อย ระเบิดไปข้างหน้าศัตรูแล้วศัตรูก็จะเด้งขึ้นนะนี่ครับ เดี๋ยวลองง้างให้ดูนะ เดี๋ยวเราลองง้างให้ดูนะ จะเป็นท่าเอาแขนยกขึ้นนะแล้วพอปล่อยจากศัตรูศัตรูก็จะเด้งขึ้นไปนะ สำหรับ ใคร ยังไม่รู้โค้ดหรือว่าใครอยากฟาร์มแนะนำโค้ดนี้เลยนะครับ อย่างแรกนะทุกคนให้พิมพ์คำว่า noob ต้องเป็นอักษรใหญ่นะ noob แล้วก็กดเขาแล้วพิมพ์คำว่า2จากนั้นนะพิมพ์คำว่า admin นะ โอเคจากนั้นก็แลกรับนะครับผมมันแลกรับไม่ได้นะเพราะว่า mastery เอ้ยไม่ใช่ X เอ้ย EXP คูณ2มันอยู่ตรงนี้นะอันนี้นะจะลอง skill อีกรอบนึงนะ ศัตรูจะเด้งขึ้นนะ skill ที่3 Rocket Crash เป็นการตอนที่ง้างนะมันจะเป็นมือเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็จะเด้งขึ้นแล้วก็ลงมานะ skill ของมันอีกรอบนึงนะเดี๋ยวผมโชว์นะ อีกรอบหนึ่ง รอ skill cooldown แป๊บหนึ่งนะ ตอนง้างจะเป็นแบบนี้นะ ตอนใส่ skill เข้าไปหาศัตรูแล้วก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราขอฆ่าศัตรูกันนะ ต่อมานะ skill นี้เป็น skill บิน ให้เรากดใช้เหมือนบินทุกผลเลยนะคะ skill นี้ใช้ค่า mastery 75 นะครับ ส่วน skill ที่เหลือนะ คือ skill แรกใช้ mastery 1 skill ที่ 2 ใช้ mastery 20 skill ที่ 3 ใช้ mastery 50 skill ที่ 4 ใช้ mastery 75 นะ พอเรากดไปแบบเนี้ย คือมันจะเด้งขึ้นใช่ไหม แต่ถ้าทุกคนกดค้างมันจะบินได้นะ skill นี้เหมือนเดิมครับ ไม่สามารถใช้กับศัตรูได้ ลองทำดูนะ มันจะเด้งขึ้นแล้วก็บินเป็นเพลิงไฟนะ มาที่ผลต่อไปประตูอะไรเนี่ย <coughs> skill ที่ เอ้ย ผลต่อไปนะครับ หรือว่าผลสปิน ผลสปิน skill ที่ 1 นะ บางคนนะใช้อาจจะบอกว่ามันกากเพราะว่ามันได้แค่นี้ เห็นไหมแป๊บเดียว แต่ถ้าเกิดทุกคนนะลองใส่เดี่ยวกับศัตรูแบบจริงๆนะ ถ้าทุกคนกดค้างมันจะเป็นแบบนี้ มันค้างได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ skill ต่อไปนะทอร์นาโดแอร์อะไรอะ จะเป็นตอนที่ง้างเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะปล่อยไปแบบนี้นะ มันหมุนแบบนี้นะ สามารถใช้ในการเคลื่อนที่ได้ skill ที่ 3 นะ แอร์อะไรก็ไม่รู้นะ จะเป็นแบบนี้ ง้างแบบนี้แล้วก็จะปล่อยคลื่นไปนะ skill ที่ 4 เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เป็น skill บินนะ ของผมมันเป็น bug ๆหน่อย เดี๋ยวรอฆ่าศัตรูก่อน combo เก่งนะผมอะ ยิ่งถ้ามีชิดล็อกมันจะดีมากเลยนะ เอ้า นี่นะ ถ้าแบบนี้มันจะเป็นพัดลมค่ะ พัดลม ผลต่อมาผลบากี้ หรือว่าผลช็อปนั่นเอง ทุกคนอาจจะมองข้ามมันไปนะว่ามันกาก แต่มันก็กากจริง แต่ไม่เชื่อทุกคนดู เวลามันโดนศัตรูที่ใช้ดาบอะ มันจะง้างขึ้น ตัวมันก็จะลุกขึ้นนั่นเองนะ skill แรกใช้ค่า mastery 1 ลืมบอกไปนะ ผลสปิน skill แรกใช้ mastery 1 skill ที่ 2 ใช้ mastery 50 skill ที่ 3 ใช้ mastery 90 skill ที่ 4 ใช้ mastery 25 นะ มาต่อที่ผลบากี้ครับผม ผลบากี้จะมี 4 skill นะ skill แรกใช้ค่า mastery 1 จะเป็นตอนที่ง้างจะเป็นแบบนี้นะ แล้วพอเป็นศัตรูปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แยกส่วนออกไป skill ที่ 2 ใช้ค่า mastery 20 จะเป็นท่า dance นะ ถ้าให้ง้างจะเป็นแบบนี้ แล้วก็พอใส่ skill ปุ๊บ นี่ skill ที่ 3 ปาร์ตี้ ถ้าง้างมันจะไม่มีท่านะ โอเค สีม่วงทุกคนไม่ต้องตกใจนะ มันคือEXP คูณ2ผมมันจบลงแล้ว skill ที่ 4นั่นเองนะทุกคนเป็นการบิน ก็วิธีการบินก็เหมือนเดิมนะกดค้าง ผมขอใส่เดียวกับพวกนี้ ไม่รู้เรื่อง จะได้ฟาร์มตังไปในตัวด้วย นี่ ไอ้หมอนี่ไป ตายซะ นี่แน่ เอา ไม่ค่อยเท่นะใส่ แบบนี้ ศัตรูอยู่ไหน มันไงว่าแล้ว เอาไปกิน ฉากที่เท่เลยทุกคน ผลบาร์กี้ แต่ผลบาร์กี้ของเรานะ ย้ำนะครับทุกคน ต้อง ใช้กับศัตรูที่มีดาบเท่านั้น เรียกง่ายๆว่าโกงสำหรับ คน PVP สายดาบเลย ผลต่อมานะ คือเอาจริงๆนะทุกคนดูตามนี้เลย skill ที่3ใช้ค่า mastery 50 skill ที่4ใช้ mastery เฮลิคอปเตอร์คือใช้ mastery 80นะผลสุดท้ายก่อนจบคลิป ผลสปริงหรือผลที่ทุกคนมองข้ามกันว่ามันกาก หรือผลเจโรมี่นั่นเองเดี๋ยวเรารอให้ skill มัน cooldown เสร็จก่อนนะ โอเค skill แรกนะฮะทุกคนน็อก จะเป็น skill แบบนี้นะ ตอนย้างจะเป็นแบบนี้นะก็จะยืนตรงๆอย่างนั้นก็ถ้าเล็งไปที่ศัตรูจะเป็นแบบนี้ <coughs> ก็จะปล่อยเส้นไปนะใช้ค่า mastery 1 skill ที่2ใช้ค่า mastery 20เป็น skill พุ่งเข้าไปหาศัตรูแบบนี้นะ ตอนย้างจะเป็น ขานะ ก็จะเคลื่อนที่ได้นะ skill ที่3ใช้ค่า mastery 50 ก็จะเป็นมันยั้งไม่ได้อะทุกคน ตอนยั้งมันจะอยู่ข้างบนแล้วก็ตอนใส่ skill มันก็ลงมาข้างล่าง ลองก่อนนะ แป๊บนะ ผมพยายามทำให้ skill มันเลือดน้อยๆก่อน นี่แน่ โอเคนะทุกคน จะเป็น skill แบบนี้นะ นี่ skill ที่4ใช้ค่า mastery 125นะเป็น skill แบบนี้เลย นี่นะทุกคนเป็น skill ที่มันใช้ยากพอสมควร skill ต่อมา skill ที่เขาไม่ได้เรียกว่าบิน แต่ก้าวบอกว่ามันดีนะก้าวเป็นผมบอกว่ามันดี โอเค จะอะไรประมาณนี้สำหรับการรีวิวผล นะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย